คือความรู้สึกผมเนี่ย ผมเนี่ย ผมเป็นข้าราชการตำรวจเก่า ผมเป็นผู้รักษากฎหมาย เป็นผู้ใช้กฎหมาย ผมผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นข้าราชการที่มุ่งมั่นทำงานให้กับพี่น้องประชาชน และสิ่งที่ผมได้พบได้เห็น สถาบันที่ได้ทำงานให้กับประชาชนเนี่ยมากมายครับ ผมจะพูดให้เลยว่า สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านทรงงานเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าพระเทพป่วยมากี่ครั้ง เจ็บมากี่ครั้ง เกิดจากการทรงงานทั้งสิ้น แล้วคุณไอเด็กเวรเพิ่งนี้มึงเพิ่งเกิด
อืม
มึงเคยทำประโยชน์อะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างไหม
อืม
มึงไปถามตัวเองมึงก่อน การที่คุณขับรถเห็นไหมขบวนเสด็จมาเนี่ยเขาไม่ได้ปิดถนน เขาให้ประชาชนใช้ควบคู่ไป แต่สิ่งที่ตำรวจเขากั้นเพราะคุณเนี่ยไปตามขบวน ไปบีบแตรไปแกล้งไปสร้างประเด็นไปสร้างปัญหา นี่สิ่งที่คุณทำมาเพื่อสร้างคอนเทนต์เอามาให้เพื่อคุณวิพากษ์วิจารณ์ด่าสถาบัน
อืม
ดังนั้นผมจึงทนไม่ได้ ผมเห็นพฤติกรรมของพี่เด็กเวรนี้ผมจึงทนไม่ได้ ท่านรู้ไหมว่า ทั่วโลก แม้ประเทศที่มึงเคารพนับถือนั่นน่ะ กฎหมายผู้ดูแลประมุขของประเทศละประเทศเนี่ยเขารุนแรงกว่าของเราอีกนะ ผมยกไป อเมริกาละกัน ประธานาธิบดีเขาไปไหนเนี่ยเขามีรปภแบบแน่นหนาแค่คนใดคนหนึ่งไปล้วงกระเป๋าแล้วแกล้งดึงมือออกมาถ้าเขาบอกให้หยุดไม่เขายิงเลย เขาเด็ดขาดยิ่งกว่านี่ แต่พระองค์ท่านเราไม่เคย คนไปเฝ้าเสด็จเป็นชั่วโมงสามสองชั่วโมงท่านเสด็จออกมาท่านไปทำสารทุกข์สุขดิบ ท่านไม่เคยไปทำอะไรกับใครที่จะมาทำให้ท่านขุ่นเคืองไม่มีเลย ดังนั้นประเทศแต่ละประเทศเขาจึงมีกฎหมายคุ้มครองประมุขของประเทศเพราะเป็นบุคคลของประเทศและประเทศไทย เป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ดังนั้นก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครอง ดังนั้นท่านเห็นไหมครับว่าเวลาพวกนี้ทำเนี่ย ท่านไม่เคยไปแจ้งความไปดำเนินคดี เพราะทำไมมี จิตใจอย่างนั้นแต่บางครั้งตำรวจต้องดำเนินคดีเพราะมันมีกฎหมายบัญญัติอย่างเช่น
ครับ
คุณ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอย่างเงี้ยพอเขาตามมาพอก็เห็นไม่ดีนี่คุณขับรถบี้จี้จี้จี้แบบบีบแต่มาตำรวจเขาต้องสั่งให้หยุด เพราะการดูแล ประมุขหรือรัชทายาทเขามีกฎเขามีระเบียบอยู่ว่าให้ถวายอารักขาและความปลอดภัย และที่สำคัญให้สมพระเกียรติ
อือฮึ
แต่พระองค์ท่าน ไม่ได้ถือพระเกียรติแต่ความ ดูแลความปลอดภัย อารักขามันเป็นหน้าที่ ดังนั้นเขาจึงต้องสั่งให้คุณหยุด ผมถามว่าหยุดนานไหมก็เพียงขบวนผ่านไปคุณก็ขับรถไปปกติ แล้วมึงลำบากอะไรวะอีเวน
สามสิบเอ็ดวิ อือฮึ
มึงพ่อแม่มึงอ่ะมึงก็เคยไหม ที่ไปอย่างเงี้ย
อืม
และการที่ตำรวจสั่งผมจะบอกให้พี่ฟัง ตำรวจสั่ง พี่รู้ไหมสัญญาณมือของตำรวจเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณจราจรนะ
ครับ
เวลาพี่ขับรถไปพี่เห็นไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองอันนั้นเขาเรียกสัญญาณจราจรใช่ไหม
อือฮึ
มือตำรวจ ก็คือสัญญาณจราจรอันชนิดหนึ่งใช่ไหมสมัยก่อนเขาใส่ถุงมือขาวๆอ่ะ
ครับ
อ่ะเวลาให้หยุดถ้าคุณขัดคำสั่งสัญญาณจราจรคุณก็ผิดเหมือนกัน
อือฮึ
ดังนั้นถ้าคุณผิดตรงนี้ก็คือว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง
อืม
แล้วผมถามว่าตำรวจทำผิดอะไร ตำรวจเขามีหน้าที่กระทำตามกฎหมายส่วนคุณซะอีก ก็ทำผิดกฎหมายนะ ใช่ไหมนั้นสิ่งที่สะท้อนที่คุณทำมาเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควรผมจึงถึงบอกไว้ว่า ให้คุณหยุดกระทำและให้พึงสังวรนะว่าสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง และคุณทำลายน้ำใจ ศูนย์รวมความใจของคนในชาติเนี่ย คุณจะไม่มีที่ยืน คุณจะพบภัยพิบัติไม่ว่ารูปแบบอะไรคุณต้องพบแน่นอนและไอ้เพื่อที่สนับสนุนส่งเสริม มึงต้องพบด้วยแล้วเชื่อได้ว่ามึงอย่าถือว่าคน ลงให้มึงนะ ถึงเวลามึงจะลงแบบ อัปยศที่สุดแล้วกัน ผมบอกให้ฟัง
อืม แหม ถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีกนะครับคือ คือไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์กันมา ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าใครก็ตามที่ได้เห็นข่าวนี้ได้เห็นภาพนี้น้ำตาไหล
ครับ
นะครับแม้กระทั่งผมนั่งฟังท่านผู้การพูดเนี่ยน้ำตาคลอไปด้วยเหมือนคุณลัคนานะ อ่าก็มีความรู้สึกว่ามันตื้นตันใจใครผมเชื่อนะครับว่าใครที่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านต่อกษัตริย์ชัยของเรานะครับแม้กระทั่งเราฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีแต่ละครั้ง
ผมก็ ผมก็
เราจะมีความรู้สึกว่าเราตื้นตันใจ
อือฮึ
มีน้ำตาออกมาซึมนะครับทุกๆครั้งไปนั่นคือคนที่รักชาติศาสนาและก็กษัตริย์ไทยของเราแน่นอนทีนี้ท่านผู้การครับต้องบอกว่า
ค่ะ
สิ่งที่ ยังไม่ถูก เอ่ยถึงมากนักนั่นก็คือเรื่องของการดำเนินคดีวันนี้แน่นอนครับว่าสิ่งที่ท่านผู้การพูดไปว่า พระองค์ท่านเนี่ยนะครับกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยแน่นอนว่าคือกษัตริย์ ทุกพระองค์เนี่ยเขาคงที่จะไม่มา ถือสาหาความกับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านแน่นอนแต่ทีนี้ในทางกฎหมายครับมันจะสามารถเดินไปแบบไหนอย่างไรได้บ้าง
คืออย่างนี้เมื่อกี้พี่พูดว่าเรื่องน้ำตาคอ
อือฮึ
ผมเนี่ย
ท่านผู้การอย่าบิ้วอารมณ์ผมอีกนะเดี๋ยวผมน้ำตาไหลจริง
ผมเนี่ยน้ำตาคอมาตลอด
ครับ
ผมเป็นราชองครักษ์ร่วมทุกพระองค์ในสมัยรับราชการ ผมบอกให้วังมีครั้งหนึ่งเนี่ย ผมลาพักร้อน ผมต้องถวายอารักขาเนี่ย พระองค์ท่านองค์หนึ่งเนี่ย ได้ให้คนไปถามว่า ไปไหน ป่วยหรือเปล่า
อืม
ท่านเป็นห่วง
ครับ
ทุกคนของประเทศ ผมไม่อยากจะพูดมาก แต่ผมพูดให้ฟัง เอาเป็นว่า ตำรวจต้องดำเนินคดี ถ้าไม่ดำเนินคดีนะจะผิดข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แม้แต่พระองค์จะเมตตา ในการเกี่ยวกับประชาชนแต่หน้าที่ตำรวจต้องทำเพราะความผิดมันได้เกิดแล้วอย่างน้อยก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานจะมีโทษปรับจะมีโทษอะไรก็ต้องทำ เพราะว่ามันผิดกฎหมายเรื่องขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและที่สำคัญที่สุดฝ่าฝืน สัญญาณไฟที่ที่เขาเขาเปิดสัญญาณไฟเหมือนลองพี่ลองขับรถ เห็นไหมรถที่พยาบาลน่ะ
ค่ะ
พยาบาลมาพี่ไปฝางเนี่ยก็ยังผิดนะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นขบวนดังนั้นกฎหมายตัวนี้มันมีตำรวจต้องดำเนินคดีผมบอกให้ฟังว่าผบ.ต้องทำ อย่าเกรงกลัว อย่าเกรงคนที่จะคิดว่าจะต้องมาประท้วงประบวงอย่าทำ ผมบอกเลยว่าเมืองสงบต้องจบด้วยกฎหมาย
อือฮึ
ทำ บ้านเมืองสงบต้องจบกฎหมายถ้าเราทำตรงไปตรงมา รับรองว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ เรายืนอยู่ได้ แต่ทุกคุณไม่ทำคุณยืนไม่ได้
อือฮึ
ผมบอกให้ฟัง
โทษกรณีนี้ถึงขั้นไหนอย่างไรคะท่านผู้การ
ก็มีคือจะโทษแค่ปรับหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันมีโทษ ในการที่สำหรับว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเพราะคำสั่งเจ้าพนักงานบอกให้หยุดคุณไม่หยุด
ค่ะ
คำสั่งเจ้าพนักงานจราจรคุณสั่งให้หยุดคุณไม่หยุดคุณก็ผิดแล้วแต่มันอาจจะมีโทษปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่รู้ใช่ไหมแล้วการที่คุณมาด่าทอมาการมาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่คุณเจ้าผิด ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ถ้าคุณด่าทออีกคุณก็จะเข้าไปดูที่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่หรือเปล่าดังนั้นทุกมาตราที่ทำต้องทำให้ปรากฏ
อือฮึอ๋อท่านผู้การ
ต้องให้เห็น
เอาผิดได้เฉพาะในกรณีของการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานใช่ไหมคะ
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
อือฮึ
ตามกฎหมายและอะไรเข้าไปในสัญญาณไฟขบวนอะไรต่างๆที่มันมีกฎหมายอยู่แล้วผ่าน
ค่ะ
สัญญาณไซเรนหรืออะไรเงี้ยผมจำคำพูดไม่ได้ไอ้อย่างนี้ก็ผิด
ค่ะ
แล้วถ้าการตอนที่เขาสั่งให้หยุดคุณมาด่าทอมาว่า ถือว่าการเป็นการขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
อืม